ต้องฮ้อนในเราด้วยแต่เราจังสิได้ออก
เอาวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อฝากทั้งลูกไส้ไม่นะครับทั้งฝากลูกไส้เก้าขวัญใจเป็นแฟนนะครับก็ฝากไว้เบิดว่า
ได้ไง
ทุกคนอ่ะลูกทุกคนบ่ว่าจะเป็นเสียงวีฮกบ่ว่าจะเป็น ใจเกินร้อยบ่ว่าจะเป็นซานเหล่าลูกพ่อทุกคนเบิดทุกคนนะครับผมก็ขอฝากไว้พี่น้องเมตตาโดยเฉพาะลูกที่เขามาใหม่กำลังสิมาหัดมาเรียนนะครับกำลังหัดมาเรียนบ่ว่าเก่งมาเลยพี่น้องกำลังมาหัดมาเรียนก็คือยังน้องแม่นมาปีนั้นก็น้องแม่นก็ดีว่าน้องแม่นคือฟังมาก่อนน้องแม่นเนี่ยฟังขวัญชัยมาก่อนฟังจนว่าล่ำได้เบิดแปรเบิดทุกก่อนที่ดีกองถ่วมบ้านนะครับอันนั้นคือเขาได้เปรียบตรงที่ว่าเขาฟังมาก่อนแต่น้องฟอร์ดก็เพิ่งมาเรียนลูกเพิ่งเข้าสู่วงการปีที่แล้วเนาะลูกเนาะเข้ามาก็ยังบ่ได้เดินทางสายนี้เต็ม 100% บันไดแต่ว่าคิดว่าสิมาเต็ม 100% อยู่นี่อาจารย์ก็ขอฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อ น้องฟอสสิทธิชัยนะครับผมแล้วก็ ขวัญใจแฟนๆอีกคนหนึ่งนะครับผม
ตอนแรกว่าสิบ่ได้เป็น พระเอกระเบียบที่แรกพอเสร็จไปเรียนต่อติ พอไปเรียนต่อพอดีพระเอกเข้าออกพอดีบัด
แมนครับ
จังหวะ
สวมเลยถึงจังหวะเลยบัดนี้ จังหวะให้พอดีได้ซ้อมพอดีไปลำกรุงเทพเรียนบ่แจ้งอยู่7 มื้อ อันนี้ซ้อมเลยได้เสร็จเลยบ่มักแต่ใด
เอา อันนั้นพ่อขอปิดไล่แค่นี่ก็เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตอนนั้นพี่น้องจ้างไปซอยกันคอมเมนต์อยู่ทั้งภาพนิ่งอยู่ทั้งหน้าเพจกันแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับที่มาตั้งใจขอบคุณครับ พี่น้องก็ฝากไปเลยครับน้องฟอร์ดระเบียบวาทศิลป์นะพี่น้องเด้ออาจจะได้ยังพ่อกันไหมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวรับขวัญลูกก่อนครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับน้องฟอดฝากแฟนเพลงไปฝากไปเอาลูกหล่ะฝาก
แม่ต้องฝากนะพ่อ เอาไม่เอาไม่ครับ
พี่ฝากน้อง อ่า
นะครับพ่อ
เดี๋ยวรับมาไล่จากลูกก่อน
ทำอะไรครับ
สมความหมายปรารถนาลูกเด้อให้คนหุ่มคนหอมคนย่อมสมพร ปฏิบัติโตในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ควร นะครับ ตราบใดที่ยังไฟดี
เอาไอ้นี่ก็ถิ่มวงมาอยู่นี่ท่าน
คิดว่า ความรู้ความสามารถของลูกก็คงสิสามารถสร้าง ฐานะสร้างครอบครัวหรือเหตุให้คนฮักคนเมตตาได้ อีกโดนฉะนั้นก็อยู่ในกฎในระเบียบในวินัยคิดว่า ลูกสิไปได้ไกลอยู่ให้ประสบความสำเร็จเด้อลูกเด้อ
เอาล่ะฝากกันเอาไม่ใช่นี่กับฝากกับแฟนเพลง
พี่น้องก็อยากรู้หลายๆได้พอว่า ทำไม น้องคือปีนี้ก็ได้ตัดสินใจมาร่วมงานกับระเบียบวาทศิลป์ว่าสั่นพี่น้องถามน้องฟอร์ดมา
ครับ
ถามน้องหรือถามพ่อ
ถามน้องฟอร์ดครับ อ่ะบอส
ก็ แบบเป็นความฝันแล้วก็ความตั้งใจอยู่แล้วครับผมที่จะเดินในทางสายนี้ครับผม
ครับ
ก็เลยปีนี้ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ สถาบันแห่งนี้ครับเพื่อที่จะคิดว่า สถาบันอยู่หม่องนี้นะครับพี่น้องครับสิ ผลักดันนะครับแล้วก็ ขัดเกลาให้ผมเติบโตในเส้นทางสายนี้ได้ครับผมครับ
ครับครับ
ครับ เอาบักหลามีหยังที่ฝากหาพี่น้องแฟนๆระเบียบวาทะศิลป์ตอนนี้กำลังยินดีต้อนรับน้องฟอร์ดเต็มเลยในไลฟ์สดตอนนี้ 2,800 ท่าน
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับพี่ แม่ๆพี่ๆน้องๆครับผมก็ขอฝากนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวเป็น ลูกชายคน หน่อยวะครับพ่อ
คนน้อย
บ่หน่อย
คนใหม่ก่อนคนใหม่ลูกชายคนใหม่เนาะเอา
คนใหม่คนใหม่ครับขอคนใหม่ครับผม
ครับ
ครับ
ก็ยังบ่ได้เก่งไปบอกเพิ่นเดี๋ยวก็สิพยายามฝึกฝน
ครับยังบ่ทันได้เก่งครับพี่น้องครับกะสิพยายามฝึกฝนพัฒนาเจ้าของต่อไปคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องครับผม
ครับ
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 ครับนี่ก็เป็นก็เห็นหน้าเต็มๆเลยพี่น้องโอ้ยอันมื้อนี้พอขี้หายจักหน้อยเพราะว่าโทรศัพท์บ่ดีปานใดพี่น้องเฮ็ดให้พ่อหน้าดำจริงๆแล้วพ่อหน้าใสอยู่เป็นน้ำโทรศัพท์บ่ใส่ฟิลเตอร์พอมื้อนี้ <laughs> ครับนี่ก็คือ เป็นลูกสาวคนที่สิเข้ามาสร้างสีสันเสริมทัพของเฮาในปีนี้นะครับสำหรับผู้หญิงที่ผลงานพี่น้องก็เห็นประจักษ์หูประจักษ์ตามาแล้วนะครับว่าน้องมีความสามารถจังไดเป็นคนที่มีความสามารถที่คล้ายๆลูกส่งที่ล่าออกไปงานเพราะว่าเชอรี่ก็เป็นคนที่พูดอีสานไม่ได้เต็มร้อยเป็นบ่ลูก
ค่ะ
จริงๆแล้วลูกเป็นคนจังหวัด
แม่เนี่ยเป็นคนศรีสะเกษค่ะแต่หนูเกิดอยู่กรุงเทพ
คือจริงๆแล้วเป็นคนพื้นเพเป็นคนอีสานแต่ว่าไปเกิดไปใหญ่อยู่กรุงเทพก็เลย
อีสานแม่นค่ะ
แต่ว่าก็ได้ยินพ่อแม่เว้าก็เรื่องลูกอันภาษาอีสานอยู่แต่ว่าก็ซึมซับแต่ว่าจริงๆแล้วอีสานคันบ่ได้มาอยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มันก็สิ
มันก็
สำเนียงการเว้าการร้องการรำนี่มันก็สิต่างกันจักหน่อยเพราะว่าที่สูงสิต่ำบ่ซ้ำกันนะครับแต่ว่าเชอรี่ก็มีความพัฒนาในการที่ว่าได้มาเป็นหมอลำนะครับแต่มาอยู่นี่พ่อก็ขอฝากนะครับก็สิพัฒนาลูกไปนำกันนี่ล่ะลูกก็ยังบ่ได้ว่าเก่งที่สุดแล้วก็คือความเก่งที่สุดมันบ่มีคำว่าที่สิ้นสุดพี่น้องมันยังมีการปรับปรุงพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆแม้แต่พ่อกับพ่อเปียเองก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งก็ยังมีการเรียนรู้มีการพัฒนา
แม่น
ความคิดพัฒนาองค์กรเจ้าของไปเรื่อยๆนะครับผมฉะนั้นฝากไปถึงเจ้าภาพนะครับว่างานปีนี้รับรองว่าบ่แผ่วแน่นอนแล้วก็จัดเกิน ร้อยแน่นอนนะครับเกินร้อยแน่นอนนะครับพี่น้องบ่ต้องตกอกตกใจเพราะว่าตอนนี้ผู้ใดที่ยังว่าง ที่ยังหามหรสพอยู่นะครับตอนนี้ของเฮาก็เกือบ200งานแล้วนะครับก็ฝากติดต่อเข้ามานะครับผมแต่ว่าวันศุกร์เสาร์นั่นก็คือบ่ว่าง
เก็บหมดแล้ว
ครับศุกร์เสาร์นี่บ่ว่างก็สิเหลือแต่วันธรรมดานะครับผู้ใดบ้านใดเมืองใดที่อยากได้หมอลำนะครับผม
โอ้งานที่นั่งอยู่งานหนึ่งเดี๋ยววันเสาร์ที่ 4ที่5นี่มั้ง
บ่ ครับจังใดก็ขอฝากด้วยพี่น้องเด้อจังใดมื้อนี้ก็ฝากเชียร์ฝากแชร์โพสต์รูปของลูกสาวของพ่อนี่เบิดมือเบิดเว้นเลยเด้อพี่น้องเด้อคร
ทุกัพื้นที่มีแต่เชอรี่
บ
แต่ก่อนทุกพื้นที่มีแต่มิสแกรนด์
ตอนนี้
ฝากตัวเป็นทางการอีกเทื่อนึงลูก
ค่ะฝากแฟนคลับนะคะของระเบียบวาทศิลป์นะคะหรือว่าจะเป็นหมอลำทุกๆคณะนะคะกะคันให้ได้ยินชื่อเสียงของหนูแล้วก็ฝากสนับสนุนนำนะเด้อเชอรี่ปิยพรด้วยค่ะพี่น้องปีนี้สังกัดระเบียบวาทศิลป์นะคะกะมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
FC
อันนี้ กับลูกสาว นะครับมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกพ่อเบียร์พ่อเอกนะครับพ่อกันดีต้อนรับ อันนี้ที่เขาลงข่าวพ่อกับพวกนั้นพ่อเขาไม่ได้เสพโซเชียล ว่าผลไม้หวานๆผลไม้นะครับพ่อก็คงจะได้ถามลูกถามเต้าพ่อยินดีที่ลูกเต้ามา สร้างสรรค์ผลงานซอยกันนะครับขอให้พ่อบ่มีหยังประสบการณ์กับพี่แล้วล่ะก็มีแต่ให้ อวยพรลูกเต้าเจริญแล้วก็มีความสุขในการอยู่บ้านหลังนี้ เจริญในหน้าที่การงานที่ตั้งหวังไว้ไปถึงจุดเป้าหมายสูงสุดในชีวิตพอเขาได้ถึงสายนี้แล้ว แล้วก็เป็นผู้หญิง สวยวัยรุ่น ที่สานต่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสานเฮาบ่ให้หายจากประเทศไทยมาให้จีรังยั่งยืนนะลูกเด้อให้เจริญเจริญครับ
ครับก็ ยินดีต้อนรับเอาลูกสาวเข้าสู่บ้าน ซึ่งจริงๆแล้วเชอรี่นี่ก็คือพ่อก็หมายมั่นปั้นมือตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่พุ่นล่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เที่ยวไปเล่นอยู่เลาะหลังห้างอยู่เวทีตอนอยู่ปีใดช่วงนำหมอลำดูๆในกรุงเทพ
ปีสองปีสองปีสาม
ปี2ปี3ก็ที่จบแล้วเนาะตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
ครับก็แต่ว่าตอนนั้นลูกก็เว้าไทยแน่เว้าลาวแน่เนาะเว้าลาวลำบ่ทันเป็นดอกตอนนั้นแต่ว่าก็สิถนัดทางร้องเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วนั่น
ครับก็เคยชวนลูกแต่พุ่นล่ะว่าจบแล้วไปอยู่นำพ่อเด้อก็เคยชวนลูกไปตั้งแต่พุ่นล่ะ บัดนี้ก็พอดีอ้ายเฮ็ดวง อ้ายก็ตอนนั้นอ้ายก็คือตอนนั้นบอยก็อยู่ในหันนกก็อยู่ในหันคือทุกคน รุ่นเก่าๆอยู่หันเบิดเชอรี่ก็สิไปเล่นนำผู้นั้นผู้นี้คือเป็นคนที่แบบว่ามนุษยสัมพันธ์ดีว่าย่างต่ำผู้นั้นย่างต่ำผู้นี้อยู่ในวงนั่นล่ะครับเพื่อบ่แม่นหยังเพื่อหนึ่งด้วยความศรัทธาของศิลปะเนาะหนึ่งความศรัทธาของศิลปะสองด้วยความอยากได้วิชาความรู้จากรุ่นพี่ๆจากพ่อจากแม่ผู้เป็นหมอลำมาก่อนเพิ่นก็ไปศึกษาไป ฟังไปหยังกะคือ พอจบมาแล้วปุ๊บ กะพอดีอ้ายตั้งวงอ้ายก็ได้ชวนมาเป็นนางเอกให้นั่นก็คือหมอลำใจเกินร้อย บัดนี้ก็คือ ปีนี้ก็เลยอยากว่า คือวงเฮามันก็คือเพิ่นก็ให้ฉายามาแล้วว่าเป็น มหาลัยเนาะ
ค่ะ
ก็คือลูกก็เลยอยากมาหาประสบการณ์ที่ว่า สิให้มัน มาเป็นลูกของระเบียบวาทศิลป์อยู่หม้องเก่าก็เป็นลูกของระเบียบวาทศิลป์มาอยู่นี่ก็มาอยู่กับพ่อบัดนี้ ต่อไปพ่อก็สิได้ดูแล อันใดบ่ดีบ่งาม อันใดที่ สิบอกสิสอนได้พ่อก็สิบอกสิสอนคือเก่าว่าตามที่พ่อเบิ่งติดตามผลงานลูกมาลูกก็ดีว่าลูกยังเป็นคนเฮ็ดน้ำเป็นคนที่ว่าน้ำบ่เต็มแก้วผู้ใดแนะนำผู้ใดชี้แนะได้ลูกก็เฮ็ดแล้วลูกก็พัฒนาเจ้าของแล้วก็มีสปิริตในการเฮ็ดงาน อาจารย์ก็ขอฝากแฟนคลับ ทุกๆคนนะครับทุกๆชมรมว่าจะเป็นแฟนคลับของ ระเบียบหรือแฟนคลับของใจเกินร้อยหรือแฟนคลับหมอลำอีกหลายๆคณะนะครับ ให้กำลังใจและ ซอยผลักดันให้ ลูกได้มีกำลังใจในการพัฒนาเจ้าของในการที่สิเดินทางถนนสายนี้ ก็ พ่อก็มีแต่สิ อยู่เบื้องหลังแหละต่อไปก็สิอาศัยพวกลูกๆแล้วพาพ่อหาอยู่หากินก็ได้ เอาจังใดก็ มื้อนี้ก็เป็นทางการแล้วก็อยากให้พี่น้องรับรู้นะครับซอยเชียร์ซอยแชร์กันต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ
บ่อยากให้ไปดราม่าเด้อจะไปดราม่าเด้อแฟนคลับแฟนเพลง <laughs> มันจะดราม่าในช่องนั้นช่องนี้ว่าไปจังนั้นจังซี่อ่ะมานี่กับเป็นทางการแล้ว
ค่ะ พี่น้องสิได้เซาเถียงกันซั่นเด้ว่าสิไปไสกันแท้
ครับ อยู่ไสก็ให้พี่น้องสนับสนุนนะครับแฟนคลับแฟนเพลงนะครับทุกคณะสนับสนุนกันเพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของเราให้อายุครัวคนอีสานตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
จะ เดินจะเดินลูก ถ่ายภาพนิ่ง
ถ่ายภาพนิ่งแล้ว
ต่อไปก็คือเป็น
ฝากพี่ฝากน้องฝากไป
คือ มันสิมีแล้ว
วิธีชัยวิธีชัยเหรอ วิธีชัยชนะ ขอให้เจริญเจริญลูก
ครับ มาปอกกันเลย
มอบ ครับครับเจริญเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานความหวังตั้งใจไว้ก็ให้บรรลุ ผลสำเร็จ ในการที่ ตั้งใจมาเป็นศิลปิน แต่กี่เรียนนี่พี่น้องเรียนสูงก็เด้พอช่วงโควิดมาก็เลย drop ไว้ถึงจบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วครับพ่อจบพอดีครับ
จบแล้วนะครับ จบพอดีสายก็เรียนสายก็
สาธารณสุขศาสตร์ครับ
สายสาธารณสุขศาสตร์
แม่นครับผม
เกี่ยวกับการแพทย์การ รักษาคนป่วย <laughs> เอาหันเหจากสาธารณสุขมาเป็นหมอลำมันบ่ต่างกับดอกศิลปศาสตร์คือกันนะครับครับเอาไปทางพระเอกมัน
ครับก็ ขอฝากลูกชาย คนใหม่อีกคนหนึ่งครับซึ่งมื้อนี้เข้ามาก่อนโม เพราะว่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีพี่น้องก็ต้องขอบคุณ แม่นกขอบคุณเฮียหน่อยนะครับที่ให้โอกาสกับลูกฟอร์ดได้มาหาประสบการณ์ อีกศาสตร์หนึ่ง ของหมอลำเมืองขอนแก่นนะครับซึ่ง ทุกคนก็คงดีว่าระเบียบวาทะศิลป์คือสถาบัน ด้านหมอลำนะครับคือพยายามที่ สนับสนุนสำหรับผู้ที่มีใจหักใจมักตามที่เคยคุยกับน้องฟอร์ดว่าก็คือ ว่าใจมักในด้านนี้ความใฝ่ฝันของเขาก็คือ อยากสืบสานแล้วก็อยาก คือหักในศิลปะการแสดงด้านหมอลำนะครับก็เลย ปีนี้ก็เลยอยากมาขออยู่กับพอ ก็เป็นว่าอยู่มือสองมือได้พี่น้อง ก็เสอยู่โดนเติบพุ่นละฉะนั้นก็ขอฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านเด้อพี่น้องเด้อฝากไปกับพี่กับน้องทางบ้านนะครับให้เบิ้งซอยกันให้แย่งซอยกันให้ผลักดันซอยกันนะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องอุปนิสัยหรือเรื่องความประพฤติก็ตามสร้างทุกคนสามารถดูแลซอยพอได้เบิดเพราะว่าการมาอยู่ตรงนี้พ่อก็เน้นความประพฤตินั่นแหละเพราะว่าคือถ้าประพฤติบ่ดีเฮากับว่ากล้าฝากไว้กับพี่กับน้อง คันประพฤติดีเฮาก็จังสิกล้าฝากไว้กับพี่กับน้องเพราะว่า พี่น้องอาจสิบ่ได้ดูแล ใกล้ชิดคือยังพ่อนี่เป็นคนดูแลใกล้ชิดถ้าว่าเสียหายมาถือว่าบ่ดีมากพ่อก็ ต้องเป็นคนรับผิดชอบฉะนั้นพี่น้องก็ต้องเป็นหูเป็นตาเป็นปากเป็นเสียงซอยพ่อนะครับก็ขอฝากในนามของ น้อง
ฟอส
ฟอส <laughs> ฟอส สิทธิชัยนะครับผมแต่ว่าฉายาตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งหรอกครับแต่ว่าพี่น้องเอิ้นต้าวฟอสไปก้อนก็แล้วกันนะครับเอิ้นลูกฟอสไปก้อนก็แล้วกันนะครับมื้อนี้ก็เลยมาขอ ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับคุณพ่อระเบียบคุณแม่ดวงจันทร์ครูบาอาจารย์อยู่บ้านหลังนี้ ครับของพ่อการสิพยายาม เฮ็ดให้ดีที่สุดผลักดันให้ลูกให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในการที่ใฝ่ฝันในการที่เลือกที่เดินในทางศิลปะการแสดงด้านหมอลำนะครับฉะนั้นก็ขอฝากและพี่น้องเด้อเอาเชียร์ซอยกันแชร์ซอยกันครับเต้นี่หา ร่วมตัวกับ ลูกๆอีกหลายๆคนพี่น้องก็ฝากไปเลยครับน้องฟอสระเบียบวาทศิลป์นะพี่น้องเด้อเอาจะได้ยังพ่อกันไหมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวรับขวัญลูกก่อนครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับน้องฟอร์ดฝากแฟนเพลงไปฝากไปเอาลูกหละฝากพี่ฝากน้อง
มาเดี๋ยวรับมาไล่จากลูกก่อน สมความหมายปรารถนาลูกเด้อให้คนหุ่มคนหอมคนย่อมสมพร ปฏิบัติโตในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ควร นะครับ ตราบใดที่ยังไฟดี
เอาไอ้นี่ก็ถิ่มวงมาอยู่นี่ท่าน
คิดว่า ความรู้ความสามารถของลูกก็คงสิสามารถสร้าง ฐานะสร้างครอบครัวหรือเหตุให้คนฮักคนเมตตาได้ อีกโดนฉะนั้นก็อยู่ในกฎในระเบียบในวินัยคิดว่า ลูกสิไปได้ไกลอยู่ให้ประสบความสำเร็จเด้อลูกเด้อ
เอาล่ะฝากกันเอาไม่ใช่นี่กับฝากกับแฟนเพลง
พี่น้องก็อยากรู้หลายๆได้พอว่า ทำไม น้องคือปีนี้ก็ได้ตัดสินใจมาร่วมงานกับระเบียบวาทศิลป์แล้วสั่นพี่น้องถามน้องฟอร์ดมา
ครับ
ถามน้องถามพ่อ
ถามน้องฟอร์ดครับ อ่ะพอ
ก็ แบบเป็นความฝันแล้วก็ความตั้งใจอยู่แล้วครับผมที่จะเดินในทางสายนี้ครับผม
ครับ
ก็เลยปีนี้ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ สถาบันแห่งนี้ครับเพื่อที่จะคิดว่า สถาบันอยู่หม้องนี้นะครับพี่น้องครับสิ ผลักดันนะครับ แล้วก็ ขัดเกลาให้ผมเติบโตในเส้นทางสายนี้ได้ครับผมครับ
ครับครับ
ครับ เอาบักหลามีอย่างที่ฝากหาพี่น้องแฟนๆระเบียบวาทะศิลป์ตอนนี้กำลังยินดีต้อนรับน้องฟอร์ดเต็มเลยในไลฟ์สดตอนนี้ 2,800 ท่าน
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับพี่ แม่ๆพี่ๆน้องๆครับผมก็ขอฝากนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวเป็น ลูกชายคน หน่อยวะครับพ่อ
คนน้อย
บอลหน่อย
คนใหม่ก่อนคนใหม่ลูกชายคนใหม่เนาะเอา
คนใหม่คนใหม่ครับว่าคนใหม่ครับผม
ครับ
ครับ
ก็ยังว่าได้เก่งก็บอกเพิ่นเดี๋ยวก็สิพยายามฝึกฝน
ครับยังบ่ทันได้เก่งครับพี่น้องครับกะสิพยายามฝึกฝนพัฒนาเจ้าของต่อไปคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องครับผม
ครับ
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 ครับครับ